โอกาสเจอเด็บบี้บาซูจำได้ไหมโถเอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ
ฉันลืมเขาไปแล้ว อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะ
เขาหายหน้าหายตาไป
มันนานมาก นี่คนนี้ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย ลืมจริงๆเหรอ
ลืมจริงๆ ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่บอกว่าคนนี้คือเด็บบี้บาซูอะแล้วมาเห็นหน้าอีกทีเราจำไม่ได้
ได้ยังไงเราเกิดมาจากเพลงโถเอ้ยเลยนะ
แล้วฉันก็ฉันก็เข้าใจฉันก็เต้นได้โถเอ้ยเนี่ยอะไรนะขวาค่ายขาไขว้กันแล้วก็นั่งผู้หญิง
<laughs> ที่บอกว่าเต้นได้คืออะไรขึ้นขึ้นยอดใช่ไหม
อะไร <laughs>
บอกมาเดี๋ยวนี้ผู้ชายคนนั้นเป็นใครที่นั่งเป็นฐาน
ฉันเนี่ยเป็นฐาน
เป็นฐานให้ผู้ชายอ่ะขึ้นยอด
แล้วผู้ชายอ่ะขึ้น ข้างบนผู้ชายเป็นหัว
<laughs> อ่ะ หายหน้าหายตาไปเพราะว่าไปเรียนปริญญาตรี
ค่ะ
จบปริญญาตรีแล้วนะ เกี่ยวกับนิเทศที่สำคัญจบโทด้วยที่ประเทศอเมริกา
ค่ะ อ๋อ
เรียนตรีนิเทศ โทจบ
ค่ะ
เอ็ม บี เอ เก่งมาก
อืม
ๆ เลยนะครับ ล่าสุดก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาอยู่ใต้สังกัดเดิม
ค่ะ
อาร์ เอส นั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่มีการเซ็นสัญญาแบบจริงจังนะ เป็นสัญญาใจ ซึ่งเจ้าตัวเขาบอกว่าผูกพันกับที่นี่มานานนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
เราจะเห็นงานตั้งแต่กลับมามีงานแรกก็คือไปเป็นแขกรับเชิญให้กับแรปเตอร์ในคอนเสิร์ตแบบครบวงเลยนะครับ
อ๋อ
งานนี้ไปเจอตัวก็เลยถามซะหน่อยว่าจะมีโอกาสได้เห็นวงบาซู กลับมาฟอร์มทีมเป็นวง แล้วก็ออกอัลบั้มกันอีกสักครั้งไหมครับ
ตอนนี้ก็เริ่มคุยคุยกันนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ทำเพลงพวกเราก็อยากจะทำพูดแทนพี่โจอี้พี่กำปั้นด้วยค่ะ อยากจะแนวไหนก็คงจะต้องเป็นแนวแดนซ์เหมือนเดิมนะคะเพราะมันก็เป็นเอกลักษณ์ของพวกเราค่ะ ยังตอนนี้ยังเพิ่งเริ่มคุยกันอยู่เลยอะค่ะ ก็ยังไม่ได้วางอะไรที่เป็นตัวเป็นตนนะคะ แต่ถ้าหากว่าถ้ามีโครงการอะไรที่แน่นอนแล้วก็จะต้องมาแชร์กันแน่นอนค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยนะคะเดี๋ยวต้องรอกันก่อน
เออ พูดคุย
เธอเสริมด้วยว่าแนวเพลงเนี่ยคงไม่ต่างไปจากเดิมที่เป็นแนวแดนซ์ค่ะ ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับวงบาซูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องรออีกพักใหญ่ แต่รับรองว่ายังไงยังไงก็ต้องชวนกำปั้นแล้วก็โจอี้มาร่วมงานด้วยแน่นอน ส่วนงานตอนนี้นะคะนอกจากจะเตรียมงานเพลงแล้วเนี่ยก็ยังได้รับโอกาสเป็นพิธีกรรายการเพลงเออดูแล้วพูดเก่งนะคะซึ่งรายการที่เปิดเพลงเก่าๆยุคสมัยที่แบบ
อืม
อาร์ เอส เฟื่องฟู
ปัจจุบันก็ยังเฟื่องฟูอยู่
ทำ หมายถึงยุค
<laughs> ยุคที่แบบว่ายุคเราเราต้องใช้ความหมายนี้เราเรา
ยุคที่แบบว่า วัยรุ่นเนี่ยเต้นตามได้ทุกเพลง
เป็นยุคที่แบบ
เจมส์ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
อย่างเงี้ย
ยู เอฟ โอ ลาฟี่แนนซี่โมเมใจแอนปูอัด
อุ๊ย บอกอายุเลยนะ
ทุกคนจริงๆ
ว่าผ่านมากี่สิบปี
The Generation Next อย่างเงี้ย
แล้ว อันไม่รู้จักละ
ที่มันเป็นการรวมตัวมีพี่โดมโมโมเม Generation X อะ
จำไม่ได้อ่ะโอ้โหนานเก่ามาก
กลับไปดู YouTube ซะ
YouTube โอเคเดี๋ยวไปดู YouTube รายการนี้ทำคู่กับพี่ลิฟสุพจน์นะจ๊ะต้องบอกว่าฝึกฝนพอสมควรเพราะว่าเธอไปอยู่ต่างประเทศมานานเนี่ยภาษาอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
อ่ะ ใช่นะครับ
ยากไหมเหรอคะก็คนละแบบกันนะคะก็อาจจะต้องมีการฝึกในด้านของการพูดในการทำสคริปต์อย่างเงี้ยเพราะว่าสคริปต์ก็จะเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะแล้วเวลาที่อ่านเนี่ยเด็บบี้ก็จะอ่านค่อนข้างที่จะช้านิดนึงก็ต้องใช้การฝึกฝนค่ะใช่ค่ะเปิดเพลงในสมัยสมัยของเราเนี่ยค่ะมีบ้างค่ะ ตกใจเหมือนกันค่ะ ตกใจแบบว่าอุ๊ยแบบเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เราแซวเขาไงว่าทำรายการเพลงเก่าใช่ไหม
ว่า อืม
มันก็ต้องมีบ้างที่แบบแนะนำเพลงตัวเองเห็นหน้าตัวเองในสมัยเก่าๆแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างเขาบอกว่ายังเหมือนเดิมเราชมเขาไงว่ายังเหมือนเดิมเขาบอกอ๋อขอบคุณค่ะอย่างนี้เออ
อ๋อฮะ อ๋อ ค่ะ แต่เขาคือถามว่าเหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมแต่ก็ดูโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ
อืมเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับรอดูแล้วกันนะครับใครที่เป็นแฟนคลับบาซูก็ติดตามนะครับเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นนะสามคนมาขึ้นต่อยอดกันอีก
ค่ะ ต่อยอด
<laughs> ขึ้นเขาเลยเกี่ยวขา
แล้วก็จะเปลี่ยนจากที่เด็บบี้เป็นเป็นยอดนะก็จะให้กำปั้นขึ้นไปเป็นยอดบ้างแล้วเด็บบี้มาเป็นฐาน
เป็นเป็นยอดนะ ขึ้นเป็นยอดแทน <laughs> พอดูจากรูปร่างแล้วเด็บบี้ดูแข็งแรงนะเออ
เอ่อดู firm ดู firm นะ